ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมสเต็ปไดมอนด์นะครับ วันนี้ผมมีบอลที่น่าเล่นมาแนะนำถึง สี่ คู่ คัดมาให้คนดูโดยเฉพาะเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยดีกว่านะครับ
ก่อนจะเข้าไปฟังผมวิเคราะห์นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ชอบผมวิเคราะห์หรือสนใจเข้ากลุ่มบอล วี ไอ พี ของผมนะครับสามารถทักมาสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่ เอช เค ห้าสี่ ตัว หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ จะมีการนำเล่นบอลสดบอลชุดบอลอังกฤษสเปนอิตาลีหรือจะเป็นบอลไทยเรามีหมดนะครับผมแอดกันไปได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เป็นฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับผมจะเป็นทางด้านโอเดนเซ่เปิดบ้านพบกับเวเจนนะครับ คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับผมจะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโอเดนเซ่เปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆและ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผม สำหรับ Head to Head ห้านัดหลังสุดเวลาโอเดนเซ่เจอกับเวเจนนะครับจะเป็นทางด้านเวเจนที่เอาชนะไปได้สามนัดแล้วก็โอเดนเซ่ชนะไปสองนัดนะครับผม โดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้านโอเดนเซ่เปิดบ้านเอาชนะเวเจนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านกันต่อเลยดีกว่านะครับถือว่าผลงานครึ่งๆกลางๆนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มฮาวิโดมาได้หนึ่งประตูต่อห้านะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดในบ้านนี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแพ้ไปสองเกมเสมอไปสองเกมแล้วก็ชนะไปแค่เกมเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับ เอ จี เอฟ อาร์ฮุดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดทีมเยือนอย่างเวเจนนะครับถือว่าค่อนข้างแย่มากๆนะครับผมแพ้ไปห้าเกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้บอนบี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนอกบ้านนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับผมแพ้ไปทั้งห้าเกมเลยนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้วีบอกมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม สำหรับคู่ของโอเดนเซ่กับเวเจนนะครับคู่นี้ผมมองว่าโอเดนเซ่น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเวเจนผลงานค่อนข้างแย่นะครับผม ถ้าให้แนะนำเป็นแนะนำไปทางด้านโอเดนเซ่ไปได้แน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่สองที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นคู่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับไฮเดนเฮลนะครับผมคู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับจะเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดราคามาที่สองลูกนะครับถือว่าต่อค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผม สำหรับ Head to Head คู่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับไฮเดนเฮลนะครับ เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับจะเป็นทางด้านไฮเดนเฮลเปิดบ้านแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสามประตูต่อสี่นะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันต่อเลยดีกว่านะครับถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับผมชนะ สาม เสมอ สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับโบคุมมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมชนะไป สี่ เกมเสมอไปแค่เกมเดียวโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโคโลนไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลนะครับถือว่าผลงานครึ่งๆกลางๆนะครับผมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้ฮอฟเฟนไฮไป สอง ประตูต่อสามนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดนอกบ้านนี้ก็ครึ่งๆกลางๆเหมือนกันนะครับผมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้วอฟบวกมา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับคู่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับไฮเดนเฮลนะครับคู่นี้ผมมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าจะกดไส้แตกเลยนะครับผมน่าจะยิงเยอะด้วยนะครับ ไปได้แน่นอนนะครับผมสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ สำหรับคู่ที่สามที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ เป็นทางด้านของ เอ เอส โรม่าเปิดบ้านพบกับ เอ ซี มิลานนะครับถือว่าคู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันเลยนะครับผม คู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ ซี มิลานเปิดราคามาที่เสมอนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆและ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่ เอ เอส โรม่าเจอกับ เอ ซี มิลานนะครับผมจะเป็นทางด้าน เอ ซี มิลานเอาชนะไปได้สามนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันจะเป็นทางด้าน เอ เอส โรม่าเปิดบ้านเสมอกับ เอ ซี มิลานไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ผลงานห้านัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่าง เอ เอส โรม่ากันต่อเลยดีกว่านะครับถือว่าผลงานครึ่งๆกลางๆนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้เวโรนามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดในบ้านนี้ถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมชนะสองเสมอสองแพ้ไปแค่เกมเดียวโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับซาเลริตาน่าไปสองประตูต่อสองนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดทีมเยือนอย่าง เอ ซี มิลานนะครับถือว่าดูดีมากๆนะครับผมชนะไปสี่เกมแพ้ไปแค่เกมเดียวโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มโตริโน่ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนอกบ้านนะครับผมถือว่าครึ่งๆกลางๆนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปแค่สองเกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะโบโลญญามาได้ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ สำหรับคู่ของ เอ เอส โรม่ากับ เอ ซี มิลานนะครับผมคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลแพ้ทางนะครับถ้าจะให้แนะนำผมแนะนำไปทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ ซี มิลานไปได้แน่นอนนะครับหรือว่าจะไปทางด้านราคาสูงก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าราคาเปิดมาแค่ สองจุดสองห้า เท่านั้นเองนะครับสำหรับคู่นี้ สำหรับคู่สุดท้ายที่ผมจะหยิบมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเป็นทางด้านลูตันทาวน์เปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม คู่นี้จะเตะเวลาตีสองนะครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดราคามาที่ครึ่งคมลูกนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติต่างๆนะ Head to Head ของคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Head to Head คู่ของลูตันทาวน์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมจะเป็นทางด้านลูตันทาวน์เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ผลงานห้านัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์กันต่อเลยนะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมแพ้ไปสามเกมชนะไปแค่สองเกมนะครับโดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะจินลิงแฮมไปสามประตูต่อสองนะครับผม ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดในบ้านนี้ถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับชนะสองเสมอไปสามโดยนัดล่าสุดก็คือนัดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะจินลิงแฮมไปสามประตูต่อสองนะครับผม ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับถือว่าครึ่งครึ่งกลางๆนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะไบรตันมาถึงหนึ่งประตูต่อสามเลยนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนอกบ้านนี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแพ้ไปสองเกมเสมอไปสองเกมแล้วก็ชนะไปแค่เกมเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดก็คือนัดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมบุกไปเอาชนะไบรตันมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับ สำหรับคู่ของลูตันทาวน์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ผมมองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับผมผมเลยจะแนะนำไปทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้แน่นอนนะครับ
วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วสำหรับใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มบอล แอดไปได้เลยนะครับ เอส เอช เค ห้าสี่ ตัว หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะครับผม พร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของสเต็ปไดมอนด์แล้ว ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ